ประธานอาเซียนเรียกร้องให้ไทยเจรจากับกัมพูชาผ่าน เจ บี ซี นะครับ กรณีข้อพิพาทชายแดนจังหวัดสระแก้วนะครับ ที่ทางกัมพูชาเนี่ยพยายามประท้วงว่าเป็นของพวกเขา แล้วก็หลังจากที่นายฮุนมาเนตครับได้มีการส่งหนังสือเรียกร้องไปยังประชาคมโลกว่าถูกไทยคุกคาม ถูกไทยรังแกนะครับ ทางด้านกองทัพไทยก็ยืนยันว่าไม่จำเป็นต้องเจรจาผ่าน เจ บี ซี เพราะว่าพื้นที่ตรงนั้นเป็นของไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีคำสั่งปิดด่านทุกด่านจนกว่ากัมพูชาจะเลิกคุกคามไทยครับ อยู่กับผม Janlo Talks นะครับ จากกรณีข้อพิพาทนะครับในพื้นที่ชายแดนที่บ้านหนองจานแล้วก็บ้านหนองหญ้าแก้วจังหวัดสระแก้วนะครับ ซึ่ง สอง พื้นที่นี้เป็นของไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็ให้ชาวกัมพูชาเนี่ยมาอยู่อาศัย แล้วไทยก็พยายามผลักดันกลับไป แล้วตอนนี้ก็เกิดการประท้วงกันนะฮะทางฝั่งกัมพูชาก็บอกว่าไทยเนี่ยไปรังแกเขาไปไล่พื้นที่เขานะครับ มีการเอาประชาชนชาวบ้านนะครับ เด็กสตรีนะครับ พระสงฆ์นะฮะมาประท้วงกันใหญ่เลยนะครับ และทางกัมพูชาเอาอีกแล้วฮะเล่นละครตีบทเศร้ารับบทเป็นเหยื่อครับ ส่งหนังสือร้องเรียนไปยังประชาคมโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นนายอันวาบราฮิม นายกมาเลเซียแล้วก็ประธานอาเซียน ส่งไปยังสีจิ้นผิง ส่งไปหาโดนัลด์ทรัมป์นะครับ เอมานูเอลมาครง อันโตนิโอ กูเตเรสนะครับเลขาธิการสหประชาชาติ รวมไปถึงอานาเลนานะครับประธานสมัชชาใหญ่สหประชาชาติ ประมาณว่าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยไม่ใช่พื้นที่ของไทยนะมันเป็นพื้นที่ทับซ้อน ก่อนหน้านี้ชาวกัมพูชาก็ไปอยู่กันมานาน แต่ว่ากลับโดนไทยรังแก โดนไทยคุกคามนะครับขับไล่ประชาชนชาวกัมพูชาออกไป ไม่ให้มีบ้านอยู่ ไม่ให้ไปทำพื้นที่เพาะปลูก แล้วก็ยังอ้างว่าทางทหารไทยเนี่ยไปคุกคามแล้วก็ไปยึดพื้นที่ของกัมพูชาเพิ่มเติมอีกด้วยครับดูฮะต่อมาครับนายอันวาบราฮิมครับนี่ประธานอาเซียนแล้วก็นายกของมาเลเซียก็โพสต์นี้เลยนะฮะเรียกร้องให้ไทยเนี่ยไปร่วมเจรจากับกัมพูชากรณีพื้นที่พิพาทนี้ผ่าน เจ บี ซี นะฮะซึ่งทางไทยเองก็บอกว่าทำไมต้องไปเจรจาผ่าน เจ บี ซี มันไม่ได้อยู่ในขอบเขตของ เจ บี ซี เลย เพราะว่าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยครับมันเป็นพื้นที่ของประเทศไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นพื้นที่ของจังหวัดสระแก้วทั้งสองพื้นที่เลยนะก็คือบ้านเอ่อบ้านหนองจานแล้วก็บ้านหนองหญ้าแก้วครับนอกจากนี้ก็ประกาศเลยนะครับว่าทุกเหล่าทัพเนี่ยชัดเจนนะครับให้ปิดด่านชายแดนทุกด่านจนกว่ากัมพูชาจะสิ้นสภาพภัยคุกคามนั่นเองครับไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ